สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในปี สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาส ความท้าทายและพลังงานใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพ เตรียมตัวรับฟังคลิปดีๆ คำแนะนำและเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านปีนี้ไปอย่างมั่นคงและมั่งคั่ง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้แสดงศักยภาพ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ การสร้างทีม หรือการดูแลลูกค้า คุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในองค์กร และมีเกณฑ์ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในช่วงกลางปี อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก และพยายามจัดสรรเวลาส่วนตัวให้สมดุล หากคุณทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้จะมีโอกาสขยายกิจการ แต่ต้องวางแผนให้รอบคอบ การเงินในปีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎอยู่ในเกณฑ์มั่นคง รายได้จากงานประจำและงานเสริมจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก แต่ในช่วงครึ่งปีหลังคุณอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสดปีนี้คุณมีเกณฑ์พบคนที่น่าสนใจจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเพื่อนสนิท คนที่เข้ามาจะมีนิสัยอบอุ่นและพร้อมดูแลคุณ แต่คุณต้องเปิดใจให้มากขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ คนมีคู่ ความรักของคุณในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน หรืออาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการขยายครอบครัว แต่ควรหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องที่อ่อนไหว เพื่อป้องกันความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ สุขภาพของคุณในปีนี้ต้องระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะช่วงกลางปีที่อาจมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร การดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณแข็งแรงตลอดปี วิธีเสริมดวงสำหรับชาวราศีกรกฎ หนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีขาวหรือสีเงิน เพื่อเสริมพลังด้านความสงบและโชคลาภ สอง ทำบุญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เช่น บริจาคสิ่งของให้บ้านเด็กกำพร้า หรือช่วยเหลือผู้สูงอายุ สาม ปลูกต้นไม้มงคลในบ้าน เช่น ต้นเงินไหลมา หรือพลูด่าง เพื่อเสริมความมั่งคั่งและพลังงานดีในที่อยู่อาศัย โดยรวมแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีที่ชาวราศีกรกฎจะได้พบกับความก้าวหน้าและโอกาสใหม่ๆในทุกด้านของชีวิต ทั้งการงาน การเงิน และความรัก แม้ว่าจะมีความท้าทายเข้ามาเป็นระยะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดี คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างลงตัว อย่าลืมดูแลสุขภาพและเสริมดวงตามคำแนะนำ เพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนโชคดีและมีความสุขตลอดปีนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันพลังงานบวกให้คนรอบตัว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ